สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูพราวนะคะ ครูพราวก็มีเกมการศึกษาดีๆมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นเกมเรียงลำดับแบบรูปอนุกรมค่ะ ยังไงเด็กก็ไปติดตามกันเลยนะคะ
เกมเรียงลำดับแบบรูปอนุกรม ข้อที่หนึ่ง เด็กๆคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ รูปแรกเป็นรถยนต์ รูปที่สองเป็นว่าว รูปที่สามเป็นรถยนต์ รูปที่สี่เป็นว่าว รูปที่ห้าเป็นรถยนต์ แล้วเด็กๆคิดว่ารูปต่อไปควรจะเป็นรูปอะไรคะ หนึ่ง สอง หรือสามคะ รูปที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ มีมังคุด แอปเปิล มังคุด แอปเปิล แล้วก็มังคุดค่ะ เด็กๆคิดว่าจะเป็นรูปต่อไปอะไรดีคะ หนึ่ง สอง หรือสามค่ะ ค่ะ สองค่ะ แอปเปิลค่ะ ข้อที่สามค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรดีคะ มีดอกทานตะวัน ดวงอาทิตย์ ดอกทานตะวัน ดวงอาทิตย์ ดอกทานตะวัน แล้วรูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ หนึ่ง สอง หรือสามคะ ใช่ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สี่ เด็กๆคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรดีคะ มีปลากระเบน ปลา ปลากระเบน ปลา แล้วก็ปลากระเบน แล้วรูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรนะ หนึ่ง สอง หรือสามคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ ร่ม บอลลูน ร่ม บอลลูน ร่ม แล้วรูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปบอลลูนค่ะ ข้อที่หก เด็กๆคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ หนึ่ง สอง หรือสามดีคะ ใช่ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เรามีแมวสองสีด้วยกันนะคะ สีดำ สีขาว สีดำ สีขาว แล้วก็สีดำ เด็กๆคิดว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ รูปที่สองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคะเกมการศึกษาที่ครูพาวให้ค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย